สวัสดีครับผมแอดมินตั้มอักษะนะครับผมแห่งกลุ่ม Shooting Slingshot วันนี้ผมจะมารีวิว ฉบับเต็มเลยนะฮะเพราะบางทีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกยังงงและ สงสัย อันนี้ผมจะทำให้หายสงสัย ยางจีนนะฮะที่เอามาเป็นแบบนี้นะพี่ชายนะ พี่ชายยิงไปเถอะ ยิงยังไงก็ไม่แม่น ฮะดูฮะดูเขาพูดเขามาอย่างนี้ เหมือนเขาทำยอดขายครับ จริงๆอย่างเงี้ยมันผิดนะครับผม มันไม่ใช่ยางไทยนะฮะยางไทยผูกงี้ถูกต้อง เนี่ยอย่างเงี้ยยางไทยแล้วใส่ยางจีนเนี่ยมันต้องนอนเดี๋ยวมันจะพลิกสายมันจะบิด เรียกว่าสายบิด อย่างที่ผมเคยผูกนะอันนี้ความรู้ของผมเองนะ ผมจะใช้แบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะคือการจับจีบของผม เห็นนะพี่เนาะในการจับจีบต้องเป็นจีบอย่างนี้นะฮะ คือถ้าสายนอนเนี่ย หนังรองต้องตั้งนะ อันนี้สายนอนหนังรองนองเงี้ย หนังรองมันนอนอย่างเงี้ยผิดนะพี่ชาย กลับไปดูที่บ้านนะฮะผิด แล้วแต่พี่อ่ะพี่ชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะฮะ แต่อย่างเงี้ยคือถ้าผมทำแล้วเนี่ยมันจะอย่างนี้เลย นะฮะ สำหรับสายแอปเบลนะสายชมพูนะผมชอบมากยางชมพูเนี่ย ไม่ใช่พูดว่าเน้นจะขายนะแต่ผมชอบจริงความรู้สึกผมชอบคือยิงแล้วไม่เมื่อย นะฮะ นี่นะฮะพี่ชายเห็นไหม 0.6 นะ นี่ยางที่ผมจะใช้ประจำ เห็นไหมฮะ ครับผม1มิลนะฮะไม่จกตานะครับผม สำหรับสายแอปเบลนะ ที่ชอบเล่นยางชมพูนะผมแนะนำนะดูคลิปช้าๆนะครับไปตามผมเลย ดูไปตามกันฮะ จับ มาอย่างนี้นะฮะ วัดเลยครับผม ประมาณเนี้ย ประมาณ30นะฮะ30ถ้าพูดง่ายๆสรุปเลยก็พี่จะตัดเลย1นิ้วนิ้วครึ่งอะไรก็แล้วแต่ ผมแนะนำนะฮะ ตัดประมาณนี้ ให้ตัดออกประมาณนี้นะพี่นะ เพราะว่ายางมันอ่อนยืดหยุ่นสูง พี่ชายไม่ต้องไปซีเรียสมัน จะได้แบบนี้ นะอันนี้ฉบับเต็มเลย อันนี้ที่ตัดออกไปแล้วก็ประมาณนี้อันนี้ก็ทิ้งเต็มตัวทิ้งเลยนะพี่ชาย อันนี้เราก็มาดู ลอง ผมใช้อันไหนมาวะ ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ครับผมที่ผมใช้ คือผมจะถ้ามันแบบว่า หนังรองขาดตรงเนี้ย เราก็จะตัดผูกใหม่แต่ตัวเนี้ยพี่ชายสังเกตดีๆนะมันจะมีรู เนี่ยตรงเนี้ยฮะ ถ้าเป็นรูอย่างนี้นะ ทิ้งเลยนะพี่ชายนะ อย่าเก็บมาใช้นะฮะอันตราย หนังรองตัวนี้ผมใช้มา2 เดือนกว่าแล้วนะ ยังไม่พัง เพราะจริงๆอ่ะผมอยากจะผูกให้พี่ๆทุกคนนะแต่แบบ บางทีมันไม่ค่อยมีเวลาเนาะพี่ชายเนาะนี่นะ เอาตัวที่เป็นลายๆเนี่ยเอาออก ไอ้เรียบๆเนี่ยเอาเข้าไป วางไว้อย่างนี้นะฮะ เราอาจจะมีแบบเครื่องทุ่นแรงหน่อยนะพี่ชายนะ เพราะว่าอยากจะผูกให้พี่ทุกคนแหละแต่ทีแบบไม่ค่อยมีเวลาบางทีเลิกงานด้วยอะไรด้วย อย่างนี้นะพี่นะ เนี่ยพี่จับจีบ แล้วก็ใช้เครื่องตัวเนี้ยแต่เครื่องตัวเนี้ยพี่ชายผมมีขาย เดี๋ยวพี่ชายรอสักพักนะรอสักพักนี่จะเป็นเครื่องตัวนี้ตัวนี้จะเป็นโมเดลนำร่อง ใช้งานได้เหมือนกันพี่ชายใช้งานได้จริงเหมือนกัน รอนะฮะกำลังมา เร่งเรื่องกาดมืออยู่กับไอแท่นผูกจะได้ใช้แบบราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับผม เนี่ยเดี๋ยวตั้งโชว์พี่ชายดู เดี๋ยวได้ใช้ครับ <coughs> สำหรับว่าคนที่ว่าไม่มีคนคบนะพี่ชายนะ อาศัยใครไม่ค่อยได้ ตอนนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วทำงี้นะมันจะเป็นจีบงี้นะพี่ชายนะ จับจีบมันหน่อยนึงด้วยความสวยงาม เมื่อกี้มันมาแบบทุเรศทุเรศใช่ไหมเราจับจีบ ปั๊บ สวยงามไหมเราก็ลองจับจีบดูมันเป็นงานฝีมือของผู้ชายเลยนะฮะ <laughs> เสร็จแล้ว ใส่แท่น ปั๊บเข้าให้ แล้วก็แท่นกด เดี๋ยวมีขายแน่นอนพี่ชาย ไม่แพงไม่แพง ราคาหลักร้อยจับต้องได้ครับ ตัวเนี้ย เนี่ยข้อดีของมันคืออะไร คือมันเบาครับ มันมัดยางแล้วทำให้เวลาเรายิงแล้ว มันไม่เสียอาการฮะ ไม่เสียอาการ ไม่เสียทรง ค่อนข้างจะเหนียว นะฮะ พี่ดึงก่อน ฮะ มันจะยืด ยืดได้อีก ดึง ตอนนี้ก็ พันเข้าไป เนี่ยฮะ ดึงนี้นะฮะ แล้วก็เริ่มพัน เพราะตัวนี้ผมไม่ได้เอากระจกมาด้วยไง มันจะมีตัวดูดกระจกไว้ คือหนังรองที่มันจะขาดง่ายๆนะ เพราะว่าเราพันตรงนี้หลวม พอพันหลวมปุ๊บ หนังรองมันจะเสียดสีกับตรงเนี้ย ทำให้ ยางตรงเนี้ยมันขาดไว แล้วก็พันไปครับพี่ ชอบเท่าไหร่ก็พันเข้าไป แล้วก็มัดเงื่อนตายง่ายๆ
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้ รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา 0 บาท ย้ำ 0 บาท เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน 2. เลือกสินค้าที่ต้องการจากหน้าสินค้านี้ 3. เลือกสินค้าฟรี 1 ชิ้น 4. เลือกซื้อดีลสุดพิเศษเพื่อรับสิทธิ์ส่งฟรี 5. ชำระเงินและรอรับสินค้าที่คุณเลือกไว้ได้เลยอย่ารอช้า
สองรอบพอนะพี่ชายนะ
สินค้ามีจำนวนจำกัด
ตัดออก
Love Shopping โหลด Shopee
มันเหนียวมากครับยางตัวนี้ เนี่ยทีเนี้ยพี่ชายก็ได้แบบจับจีบ เห็นไหม พอเสร็จแล้ว เราดึงตรงนี้หน่อย ปื๊ดให้มันแน่น เสร็จแล้วเนี่ยก็คือได้ละข้างหนึ่ง ไม่ต้องตัดตรงนี้สั้นมากนะ เอาไว้ให้ดูแบบดูดีอะ ดูดีมีชาติตระกูลนะครับผม เสร็จแล้วข้างต่อไป ก็ใส่เข้าไปอีก คือยิงง่ายฮะ คือบางคนเขาถามว่ามันทนไหมยาง คือยางจีนอ่ะ มันไม่ทนหรอกครับ แต่ถ้าพี่ยิงได้เกิน 40 ครั้ง 50 ครั้งนี่ถือว่าคุ้มแล้วพี่ พี่ดูนะ ตรงนี้จะเป็นร่องนะ ต้องเอาไว้ตรงนี้เป็นร่องเหมือนกันนะ อย่าให้มันพลิกกลับไปอย่างนี้นะ พอมันเป็นร่องปุ๊บเราก็จับจีบมัน เหมือนเดิม คือของที่เราใช้เองอ่ะ คือมันจะตั้งใจทำฮะ เสร็จแล้ว เนี่ยแอดมินซื้อมาม้วนเดียวนะ ใช้อ่ะ โห2 เดือนแล้วมั้งเนี่ยยังไม่หมดม้วนเลย มัดขายด้วยแล้วก็มัดใช้งานเองด้วย มันใช้น้อยอ่ะมันยาว20อะไร20 เมตรเหรอหรือ20 หลาน่าจะ20 หลานะ คุ้ม แต่ถ้าไม่มีตัวนี้นะพี่ชายนะแก้ขัดนะ ตัวนี้เลยพี่ชายยางรัดแกงบ้านเราเนี่ย แก้ขัดได้ เนี่ยจับยืดตึงนะพันไปเลย3 รอบ1 2 3ก็ได้3 รอบแล้วก็มัด อยู่ครับใช้จนกว่ายางตัวนี้จะขาดอะยางยังไม่ขาดเลย แต่ถ้าเรามีตัวนี้เราใช้ตัวนี้เถอะ เดี๋ยวไม่งั้นพ่อค้าขายไม่ได้เนี่ยพอยืดนะ ยืดวอร์มมันหน่อย เมื่อก่อนผมก็ ใช้เท้าเหยียบเอานะฮะ ใช้เท้าเหยียบหนังรองน่ะ แล้วก็ให้เมียมาผูก พักหลังเริ่มไม่ดีก็ ซื้อเครื่องเองดีกว่า เพราะเรายิงอยู่คนเดียวเนาะ อันนี้พันหลายรอบได้พี่ชาย จนกว่าเราจะพอใจเพราะว่ามันเบาวัสดุมันจะเบา ตอนนี้ใครสั่งจองกาดมือไว้นะพี่ชายนะ รอแป๊บหนึ่งกำลังแก้เป็น3 ชั้นอยู่ ตอนนี้หนังใหญ่ๆเนี่ยยังหนาๆเนี่ยยังไม่มา รอแป๊บนึงนะพี่นะกะให้ซื้อไปทีเดียวเนี่ยกันลูกเหล็กลูกหินลูกแก้วกันลูกดอกได้ด้วย แบบซื้อไปเนี่ย250ให้คุ้มไปเลย จะได้ไม่ต้องมาซื้อบ่อยๆ เสร็จแล้วเราก็ฉีกมันหน่อย เขาเรียกว่าแหวกแหวก เห็นไหมฮะแตกต่างจากเมื่อกี้ไหม แตกต่างนะฮะคือถ้าเรานอนหนังเนี่ย นอนยางไว้เงี้ย มันต้องตั้งนะฮะเพราะว่าเราจะผูกไว้อย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะต้องตั้งไว้อย่างเงี้ยคือจับจีบผมส่วนมากนะตัวผมเองอาจจะเอาร่องเนี่ยไว้ข้างบนเพราะมันสวยเวลาจะยิงใช่ไหม มันจับจีบคู่มันสวยแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจับ ตุงๆเงี้ยมันดูไม่สวยแต่มันไม่เกี่ยวกับความแม่นไม่แม่นหรอกแต่ให้มันดูดีอะฮะ สวย เสร็จแล้วเนี่ยอย่างที่พี่ตัดตรงนี้ไปนะประมาณ1นิ้ว ประมาณ1นิ้วตัดออกไปแล้วมันจะสั้นอยู่ประมาณนี้ มันจะสั้นอยู่ประมาณนี้ เราถามว่าพอเรายืดเนี่ย เรายิงแค่ไหนอะมุมปากโหนกแก้ม มุมปากคือโหนกแก้มถ้ามันยังยืดได้อีกมันยังเหลืออีกนี่พี่มาตัดตรงปลายนะ ตัดตรงปลาย ถ้าพี่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมึงไม่ตัดปลายที่แรก ก็คือว่าตัวเนี้ยผมอยากจะตัดให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้เพราะว่า ยางที่มันจะขาดที่แรกจะขาดจากตรงนี้ก่อน นี่จะขาดจากตรงนี้ฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นสายที่เล็กเรียวที่สุดแล้ว อันนี้คือต้นสายมันจะใหญ่ปลายสายจะเล็กคือตัดตรงเนี้ยได้เยอะที่สุด มันจะดีกว่า อันนี้ผมเอาสปริงออกเพราะผมไม่ค่อยชอบสปริง
ใครจะจริงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาอะไรใครจะทักใครจะแช่งใครจะแกล้งใครจะยันก็ให้ช่างหัวมันก็ให้ปล่อยเขาไปใครจะชมใครจะเชิดว่าประเสริฐเลิศรู้ตัวเรารู้เราอยู่ปล่อยเขาชมไปใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเสียดใครจะสีก็เรารู้ตัวดีปล่อยเขาทำไป
มันเป็นงานฝีมือนะฮะ ค่อยๆทำไป
เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาโลกไปทำไมช่วงชิงแข่งขันสุดท้ายเหมือนกันต้องไปป่าช้าจะเอาอะไรแค่รักโลภโกรธหลงไม่มีความมั่นคงพ้นกิเลสตัณหาจะแก่เจ็บตายได้จะไปยึดมั่นสัพพะสังขารล้วนอนิจจาปล่อยวางมันเสีย ทุกโทตินนา
คือสายมันทำมาเผื่ออยู่แล้วพี่ชาย บางคนนะก็จะใช้แบบสายยาวๆแบบนั้นนะแล้วก็บอกว่ามันอ่อนมันอ่อน คือผมจะใช้แบบว่าเต็มประสิทธิภาพ ไม่ทันได้ขาดหรอกครับเปื่อยก่อน อันนี้ผมจะเอาออกนะ เพราะว่ามันยังยาวไปอยู่ คือมันต้องให้พอดีอะสำหรับผมนะสำหรับผมคนอื่นผมไม่รู้ สำหรับผมเนี่ยคือให้มันพอดีกับสรีระของผมอะ ถ้ามันยังยาวแล้วมันยังยืดได้อยู่เนี่ย เอาออกอะครับ ผมชอบเอาออก ประมาณนี้น่าจะได้ อย่าดื้อสิลูก โอเค ชุดนี้ข้างนี้ผมจะเอาสปริงมันออกนะ โอเคนะฮะจะพอดี พอดีนะพี่ชายนะของผมคือพอดีในสรีระของผมละ ตรวจเช็คอุปกรณ์ให้ดีนะพี่นะ โอเคครับ โอเคเนี่ยแหละ คือเซียนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สายคิตตี้นะที่ว่าชอบแบบแนวหวานๆนะครับ เนี่ยก็จะทำประมาณเนี้ย เนี่ยพอจับจีบปุ๊บมันจะอยู่อย่างเงี้ยฮะ จะมีจีบ แต่ผมอ่ะไม่ค่อยได้มัดแล้วไม่ค่อยได้มัดให้ใครละเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา เนี่ยคุณพี่ดูฮะ ที่เราตัดออกไป ปึ๊บ เนี่ย คือตัดท้าย ฮะตัดท้ายไป แล้วก็ตัดหัวยาง ตอนนี้ความยืดหยุ่นของมันก็ยังเหลือๆอยู่แต่พี่ต้องระวังนะไอ้พวกเนี้ย มันไม่ชอบคราบเหงื่อไม่ชอบน้ำมันเวลาโดนพวกน้ำมันเนี่ยยางมันจะเปื่อยไว โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละพี่ชายแต่ถ้าเป็นยาง1มิลนะยาง1มิล ก็ตัดประมาณเดียวกันนี่แหละฮะ ตัดประมาณนี้แหละแต่คือหัวไม่ต้องตัด แต่ถ้าเราตัดแล้วเนี่ย เรามาไล่ยางดู ก่อนที่จะขึ้นรูปง่ามหนังกระติกนะเรามาไล่ดู ลองรูดดู เนี่ยถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยก็แค่เล็มๆเล็มๆ แค่เล็มๆนี้ออกก็พอแล้ว แต่อยากให้ตัดแค่ประมาณเนี้ยแล้วแต่สรีระร่างกายพี่ชอบแบบไหน ถามว่าโอเคไหมโอเคเลยครับผม ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะพี่ชายนะ ส่วนใครต้องการจองตัวนี้นะฮะเดี๋ยวตัวเนี้ย พยายามจะเร่งเพราะว่าตัวนี้ได้สั่งมาแล้วเรียบร้อยแล้วกำลังหาวัสดุ ในการทำนะพี่นะ ไม่แพงราคาไม่แพงพี่ชาย เดี๋ยวจะบอกราคาอีกทีหนึ่งหลักร้อยมาเนี่ยฮะ ส่วนกาดมือถ้าเสร็จแล้วจะบอกนะพี่ชายนะ โอเคครับขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ